ผมโจโตโยต้าโคราช1988นะครับห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับช่องทาง YouTube นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับพามาชมนะครับ พี่ใหญ่ของเรานะครับอีกหนึ่งรุ่นเนาะที่มียอดขายต้องบอกว่า ต่อเนื่องนะครับดีที่สุดแล้วนะครับที่โตโยต้าโคราช1988นะครับแล้วอย่างที่ผมเคยแจ้งนะครับประมาณสัก 90-95% นะครับก็จะอัพนะครับหน้าเป็น GR Sport นะครับคันนี้คือตัว Leader G นะครับผม 2.4G นะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับราคา 1,371,000 บาทนะครับถ้าสีแดง Emo Red สีขาวมุกนะครับก็จะบวกเพิ่มอีก 12,000 บาทนะครับก็คันนี้ได้ทำการตกแต่งนะครับเป็นอัพหน้านะครับเป็น GR Sport ตามสไตล์ของ Toyota Corolla 1988 ของเราเหมือนเดิมนะครับผมคันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมทีละจุดเลยนะครับผมแน่นอนอันดับแรกนะครับเราได้ทำการเปลี่ยนหน้าเนาะจากหน้าเดิมเนี่ยตัว Leader G ก็จะเหมือนกับตัว Legender นะครับได้เปลี่ยนนะครับเป็นตัว GR Sport นะครับเพิ่มเบ้าไฟตัดหมอกเข้าไปเพิ่มเขี้ยวเข้าไปนะครับแล้วก็เพิ่มตัวชิ้นงานด้านล่างชุดกระจังหน้าตรงนี้นะครับเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นของ GR Sport เป็น part เบิกแท้นะครับผม ไปเลยนะครับผมทีนี้ถ้ามากับตัวนี้แล้วแน่นอนนะครับก็จะมีตัวโลโก้ GR Sport ของแท้ติดไปให้ด้วยนะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับนี่โลโก้แก้วนะครับผมเป็นเหมือน ตัว Legender หรือตัว GR Sport ไปเลยนะครับผมนี้ออกแนวซิ่งนิดนึงนะครับเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับเป็นของ Monza เนาะลาย F1 นะครับลาย 2 ก็มีให้เลือกนะครับสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ อัพหน้าแล้วนะครับที่ขาดไม่ได้ก็ตัวไฟนะครับ เป็นไฟ Dual Projector นะครับพร้อมกับตัว Daytime Running Light นี่ดีไซน์เป็นพิเศษเนาะ เป็นจากของเดิมที่เป็น bi-beam นะครับผมประมาณนี้ นะครับผมทีนี้ ด้านข้างนะครับได้การเปลี่ยนล้อนะครับผมเป็นลาย TE 37นะครับ SUV กว้าง9 Offset 0เนาะล้อสเปคเทพอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเยอะนะครับสำหรับเรื่องล้อเนาะสีเทานะครับพร้อมกับ ลงโลโก้แดงนะครับผมประมาณนี้คันนี้เป็นสเปคเดิมนะครับตัวช่วงล่างเนาะไม่ได้เปลี่ยนนะครับ นี่เดิมๆนะครับเน้นใช้งานนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ ถัดมาตัว หลังคานะครับอันนี้เลือกเป็นตัวทำสีหลังคาดำนะครับอย่างที่ผมแจ้งเนาะว่าที่เราจะมี2งานนะครับเป็น wrap สติกเกอร์ก็ได้นะครับแล้วก็ทำสีก็ได้ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับแล้วแต่ ความชอบหรือความสะดวกของลูกค้านะครับเลือกได้เลยนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับด้านหลังก็ล้อเหมือนกันนะครับ TE 37เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ถ้าลูกค้าต้องการล้อลายอื่นเนาะเป็นลาย Legender นะครับลาย GR Sport แท้เทียบ ยางเดิมยาง Toyo SD3 RT นะครับผมก็สามารถเลือกกันเข้ามาได้เนาะโช้คนะครับเปลี่ยนได้เลยตั้งแต่เซตเริ่มต้นจนถึงตัวท็อปนะครับผมของ Profender สามารถเลือกได้เลยนะครับผมจะสเปคเดิมจะโหลดนะครับ จัดได้หมดนะครับผมด้านท้ายที่เปลี่ยนเลยนะครับก็เป็นตัวชิ้นงานด้านล่างนี้นะครับผมถ้าของเดิมเนี่ยเขาก็จะเรียบไปเลยเนาะถ้าของ GR Sport นะครับก็จะเป็นตัว diffuser เข้ามาเพิ่มกับความสปอร์ตให้มันดูดุดันมากยิ่งขึ้นเนาะข้างหลังเป็นโลโก้ให้แล้วนะครับ GR Sport ประมาณนี้เลยนะครับผมนะให้ผมให้ชม รอบๆคันด้านข้างประมาณนี้นะครับผม ลูกค้านะครับถ้าเกิดสนใจนะครับจะ แต่งแบบไหนสไตล์แบบไหนนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผม นี่ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ต้องการแต่งนะครับตัว Leader G เป็น Legender เป็น GR Sport นะครับแต่ไม่ได้ต้องการแบบออปชั่นเยอะมากก็สามารถจบแบบนี้ได้เลยในราคาที่สุดคุ้มนะครับคันนี้บอกเลยแต่งแล้วนะครับ ไม่ข้าม1.5 ล้านนะครับก็ได้โฉมหล่อๆซิ่งๆแบบนี้เลยนะครับล้อแม็ก request ได้ชอบแบบ standard เดิมๆโรงงานก็สามารถจัดได้ นะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ 082-143-1626 นะครับหรือเป็นตัว ID Line นะครับเดี๋ยวผมจะให้ข้อมูลการติดต่อไว้ ด้านล่างนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับก็ยังไงฝากติดตามเอาไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ